Sunday morning rain is falling. Still some cover, share some skin. Crowds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I'm in. But things just get so crazy, living life gets
สวัสดีครับพบกับผมทาโร่กับ Feel Good Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องอะไรเอ่ย
จูจูค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มาทานข้าว
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะถ่ายแบบนะครับ แล้วก็มีงานต่อด้วยใช่ไหมถ่ายเครื่องกีฬานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็นคนแรกเลยแน่ที่ได้แบบถ่ายรูปด้วยได้งานด้วยนะ
อย่าลืมฝากติดตามน้องจูจูนะคะ ถึงจะออนไม่บ่อยแต่ออนนะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับ
And darkness is all I see. Come on, let your bones with me. Driving through on Sunday morning.